สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคลานในงานบวชสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคลานในงานบวช
เรือนไทยม่วงนา
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับผมที่ว่าการอำเภอดอนจานครับผม
กับแก้มที่นาจำปานะครับมีส้มปลานะฮะ
มากับกลุ่มพี่ทัวริ่งอีสานนะครับปีใหม่อย่างปลอดภัย
ส้มปลาเราก็มีนะครับ ของดีอีสาน
เดี๋ยวพาดู
ฝากฝากประชาสัมพันธ์ซอยๆกัน
รถแต่ละคันก่อนนะครับ ไม่ไม่ไกลๆอันนั้นนี่ยังอ่ะ หมวกขาวหมวกขาวแม่ขี่เอ็นแม็กสีขาวแม่คุณคุณบ่ครับ อย่าเด้ออย่าเด้อมีมีแต่คันทอดังๆ
โอ้ ที่ที่ความเห็นนาร่างการไรก็คือยังบ่ออก
นะผมพาเดินดู
เห็นมอเตอร์ไซค์ไหล
แต่ละคัน
ตื่นเต้น
รวมๆนะ ไม่เจาะจง ใช่ไหมพี่ พาเดินดูไปแต่ละคัน
งานนี้นะครับก็
พาไงครับ
ดูอลังการนะครับไม่ว่าจะเป็น
ตำรวจตำรวจ
ทางผู้นำผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วยนะครับมาในชุดคาวบอย
ว่ามันขี่มาเบิ่งว่าคันไหนเสียงดังโง่จะจะคัน เมาร่วมหาร้อยใจมากมันวะ ไอ้เนาะคำนี้คุณคุณว่า
ท่านผู้ใหญ่บุญศักดิ์
เมาร่วมหาร้อยใจมากเลย
ท่าน ผู้ใหญ่เกลือนรงค์
ว้าว
ท่านผู้ใหญ่
ยังไม่นับเลยว่ามีกี่คัน
บุญเตรียมนะครับตอนนี้ก็ มาแล้วครับสามมุมสามมุม
เราไปถ่ายไปเรื่อยๆ
ผู้ใดมาจากของรอก็โม่แล้วล่ะรอก็ที่สุดแล้วล่ะ
ครับบรรยากาศภายในงาน
ให้เข้าคางจากของไว้นะครับ
ทีมคาร์บอยครับวันนี้เนี่ย
เขาจะไปว่าผู้อื่นรอ
เพื่อนแต่งตัวคาร์บอยกันนะครับที่ว่าการ
เขาต้องว่าเขารอเขาโค
อยู่ที่นี่ อ่าเปิดเพลงคาร์บอยโอ้บรรยากาศ จิ๊บเนาะสักเพลงเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาจิ๊บไปแล้วขี่รถมา
สำหรับรถยนต์นะครับข้อขอความกรุณานะฮะถ้าเสร็จภารกิจแล้ว
ไอ้กับท้ายรถครับผมถือกอง
ก็ให้ท่านขยับออกไปด้วยนะครับภาพมันจะดูดูสวยงามนะฮะ
อ่ะครับผมเดี๋ยวพอครับปากพอกันนี้เราผมหากินของกินของแห้งนี้
รถปิกอัพรถยนต์ทุกอันเด้อทุกอย่างนะครับ
ขี่รถเร็วเขาครับผมเขา
จอดหน้าบ้านนั่นนะ
เขาก็เริ่ม
ถ้าแล้วเพราะอะไร
เราจะเดินขึ้นสะพานไม้ดอนจานครับเปิดงานเปิดงาน เดินขึ้นเปิดงาน นี่อ่ะนี่แหละครับสะพานไม้ ดอนจานครับผม ใครสนใจว่างๆไว้มาเที่ยวอะไรครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ สะพานไม้ครับสะพานไม้
ขอขออนุญาตไปนะคะ
เดินเล่นสะพานไม้
ต่อจากพิธีกรแล้วค่ะ
เดินไปเรื่อยๆเอ้า
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแม่ครัวนะคะเมื่อกี้ได้ไปรับประทาน
เขาจะถ่ายรูปปะ เดินไปเรื่อยครับ
นะคะ อ่า บ้าน ม่วงงามนะคะ
นี่ครับผม
ฝากไปทางแม่ครัวบ้านม่วงงามแล้วกันนะจ๊ะเพลงนี้ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อสำหรับแบบข้าวปุ้นนะคะ
เดินไปเรื่อยๆนะ
กับปลาทอดอร่อยอร่อย
จะปล่อยให้ผู้ใหญ่เขาเดินก่อน มาแล้วครับ คุณออฟธนพล โคตรหล่อครับผม
Okay.
วิขึ้นยัง
ตีฟองให้
เรากำลังจะไปที่ภูพานเมาน์เทนวิวนะครับผม หลังจากกินข้าวแวะ พักกินข้าวที่ที่การอำเภอดอนจานนะครับผมร่วมกิจกรรมมีดาราด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอรับชมที่ช่องครับ
Okay.
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าดาราคนไหน ว้าว
ข้าวจี่ไข่ไข่เป็ดคุณชอบ
ซี วีอาร์สี่ร้อย ในตำนาน
ลาบอะไรลาบอะไรนี่ ก็ได้กินแจ๊บเดียวมันเกิดที่นี่
เสียงโคตรหวานนะครับโคตรเพราะเลย
อ๋อ
สี่สิบแปดกิโลครับจากนี่ผมดูจี
บัตรผู้ใด ที่แปลว่าผู้นั้นกินข้าวจี่
พีเอสเมื่อกี้ ไม่ไกลไม่ไกลนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าน้ำมันจะหมดยัง
กำลังสมองพิจารณาครับ
ตอนนี้ก็ จะบ่ายโมงเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่ง
ในบางหุ่นจะฟ้อง อ๋อท่านมสามขอบคุณ นะครับ
เดี๋ยวก็แต่งตัวครับใส่ถุงมือแป๊บนึงนะครับ
หมู่สามแม่จำปานะครับขอบคุณทางท่านกำนันสมร นะ
ว้าวคันนี้
เอาเป็นผู้ใดผู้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 จะเปลี่ยนเสียง
ซี วีอาร์หกสิบเอฟ แปลงทัวริง
เออ
อย่างแจ่มครับ
ดาวไล่บอก ดาวไล่มาท่านในว่าฉาก
ครับผม
เดี๋ยวนี้ฉากพระเอก พระเอกเขาแสดงดาวไล่มากกว่าไม่เคย ขอบคุณลูกหลานนะครับขอบคุณโอ้โหสุดยอด
ว้าวผมขอตามพี่เขาก่อนนะครับ
กันพ่อที่พ่อเดี๋ยวมาลวก
ผมเขาชอบเลยอะ อยากได้อะตอนมัธยม เขาชอบเลย ว้าว แซด สามร้อยอย่างแจ่ม
ตัวแล้ว
โรเยอร์อ่านบอก ซี อาร์ ห้า จี พี เอ็กซ์ ผมขี่ผมปล่อยให้เขาขี่ไปเท่านี้แหละจะได้ดูรถพี่ๆเขาด้วยไง โอ้โหพี่แซดผ่านเรา อย่างแจ่มครับแกมีช่อง TikTok นะ ที เอ็น ที สามร้อย
ขอบคุณลูกๆหลานนะครับไปเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอดอนจาน
เดี๋ยวเขาก็ไปติดกัน
ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยสวัสดิภาพและลูกเด้อ
ครับพี่
ครับตอนนี้
ปฏิกรรมไม่อีกกับต้องเตรียมต้อนรับ
เขาไปก่อนนะครับ
ครับตอนนี้นะครับทางดาราก็มาที่กองกฐินนะครับที่เชิญมา
ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะ ว้าว ไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับครับผมมื้อนี้ข้าวปุ้นอร่อยมาก
ตอนนี้ดาราตัวจริงมาถึงแล้ว
โอ้พาขี่ไปดู
ที่
ดารา
กองกฐินนะครับ
ไม่รู้เขากลับหรือยัง
วันนี้ จะได้ร้องเพลงคู่ ท่านอาจารย์ผมเรียกว่าเป็นลูกพี่นะครับ พ่อใหญ่
เขาจอดทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้ผมเขียนเพลงจบมา
ก็ยังเครื่องข้างเลย เหมือนมันคันเร่งมันเร่งเองไหม เดี๋ยวเขาดับก่อนนะ ว้าสัตว์พันเรา น่าจะจอดท้ายรูปไหม
ขอบคุณอาจารย์จักรพงศ์นะที่เมื่อเช้าผมเป็นควายดอดวน ควายดอด
อยากได้นะครับแซดพันเห็นราคามือสองไม่ค่อยแรงอะไร แต่ก็น่าจะสู้ค่า service ไม่ไหวเพราะว่ามันตัวพันแล้ว ก็เลยได้ได้เจ้าหกสามหกมา กบน้อยกบเขียวของเรา
Okay.
มาดูแล เพิ่นบอกว่าเพิ่นย่านโค้งมา ซอยพาขึ้นภูพานครับขึ้นเขา แต่ผมน่าจะไปไม่ถึงผมว่าไปถึงแค่ คาเฟ่นะ น่าจะกลับมาก่อนว่ามันมันค่อนข้างไกลที่ ตั้งเป้าคิดไว้เนาะเพราะวันนี้มาชิวๆอ่ะไม่ไกลจากตัวเมืองละเอียดเท่าไหร่
Okay.
เราจะออกไปแล้วนะครับ ไปเลยครับลูกพี่ไปเลย ไปเลยครับไปเลยครับ มุ่งหน้าสู่ภูพานเมาท์เทนวิวนะครับ ไปครับไปเลยครับ สตาร์ทไปก่อน ขอสตาร์ทไปก่อนนะ สตาร์ทไปก่อนนะ ขอสตาร์ทไปก่อน ขอไปก่อนนะ ขอไปก่อนนะขอไปก่อนนะ ไปไหนกัน ต้องไปไหนกันเนี่ย ผมต้องขี่ออกทางซ้ายใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะไม่ไปทางไหนผมยังไม่รู้ ตามเลยครับผมผมตามอย่างเดียวผมไม่รู้จักทาง เหมือนฝนจะลินๆนะครับตอนนี้ ฝนลินจริงครับผม แล้วเขาขอจอดพักปั๊มปตทสักครู่นะครับผมเติมมันก่อนสักครู่ ปั๊มปตททางเข้าอำเภอสมเด็จนะครับ
Okay.
มากลุ่มทัวริงอีสานครับวันนี้ จะเข้าห้องน้ำไหม ใช่สำเร็จแล้วนะครับผม กำลังออกไป เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะถึงภูพานเมาน์เทนวิวเนี่ย โอ้โห คลิปน่าจะยาวอยู่นะครับผม อย่าเบื่อกันนะ อย่าเบื่อกันนะ ฝากดูให้จบด้วยนะครับผม สปอร์ตอยู่ในฝูงทัวริ่งนะครับผม อาจจะ จะจะเด่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามีไม่กี่คันผมเห็นมีพี่ซี ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์คันหนึ่ง แล้วก็รถผมนะ ถ้าทรงสปอร์ตนะ
Okay.
มีประมาณสองคัน ถ้าสี่สูบนะ กับพี่แซดพันคันหนึ่ง นอกนั้นก็พี่แกเป็นทัวริงหมดเลยนะครับผม อาจจะดูแปลกๆเด่นๆหน่อยนะครับ ในขบวนนี้ปัดโช คิดไปเองหรือเปล่ามึงอะ คอมเมนต์คอมเมนต์ คิดคิดคิดคำคอมเมนต์แทนคนเมืองละ แต่งซิ่งไว้วิ่งข้าว นะคนขับมันอ้วนนะไม่เป็นไรนะเขาแต่งซิ่งไว้วิ่งข้าวครับผม ซื้อหากินเขาอย่างเงี้ย หาซื้อเนื้อกินหารีวิวร้านนั้นร้านนี้อย่างเดียวแล้ว ก็เลยอ้วนจังสิ
Okay.
ก็เลยได้เข้ามาว่าวลี แต่งซิ่งไว้วิ่งข้าว ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ภูพานเมาน์เทนวิว
ขึ้นไปน้ำกัน Upper
อ่ะ ผมมาหอดนี่นะครับ
โอ้ยขึ้นไปด้วยกันเดี๋ยวค่อยกลับไปเขาวงเนี่ย
โอ้ไกลไอ้ผม ไม่ได้ตั้งใจขี่ไกลมือนี้ เราก็ถึงแล้วนะครับ เนี่ย ผมจะไม่พาดูเยอะนะมีที่พักด้วยมีกระโจนด้วยมีห้องเลย เดี๋ยวพาดูไม่เยอะนะ ดูคร่าวๆก่อน อย่าคลิปยาวเกินไป
Okay.
เดี๋ยวจะน่าเบื่อกัน ปลาวาฬเกยตื้น กำลังสร้างอยู่ครับกำลังได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละใกล้จะเสร็จละ อ๋อเขาจะโอ้วิวตรงนั้นสวยวิวตรงนั้นวิวข้างบนนะ
ขากูจะได้ยิง
แถวนี้ร้านคือเปิดหน่อยนะวะนี่ร้านนี้ร้านเดียวเหรอ
ฮะ
แถวนี้
แมนแมน
ตอนนี้เราก็ ถึงร้อยเอ็ดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เช้าอยู่หิวกาแฟมากแล้วร้านนั้นเมื่อกี้ไม่ได้กิน ก็เลยมากินร้านประจำครับผมร้านโอชา ร้านที่เด็ดเลยครับผมอยู่หลังเส้นทางเข้าสนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
Okay.
แวะมาได้ครับผมบอกเลยว่าเด็ดมากแล้วถูกมากครับผมแก้วใหญ่ๆเอาแค่สามสิบบาทเอง เจ้ากบเขียวเรา เดี๋ยวพ่อพาไป service นะลูกมันเครื่องจะหมดแล้ว ก่อนออกทริปก็ใกล้จะหมดแล้ว อยากนอนครับนอนบ่อิ่มเมื่อคืนนี่ครับ ข้างๆก็จะเป็น ลูกชิ้นยืนกิน บุรีรัมย์เออไม่มียืนกิน ลูกชิ้นบุรีรัมย์ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยเหมือนกันนะครับผมน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มนะ ไม้ละห้าบาทเองครับผมลองแวะมาได้นะหรือสั่งฟู้ดสั่งอะไรก็ได้นะ ผมไม่ได้สปอนเซอร์นี่ผมมันอร่อยไงผมบอกต่อให้เฉยนะ
Okay.
ทั้งกาแฟแล้วก็น้ำปรุงน้ำปั่นนะครับทั้งลูกชิ้นก็อร่อยมาก ไม่เชื่อก็ลองมาชิมได้ครับผม เดี๋ยวผม ขอปิดคลิปแค่นี้แล้วกันครับผมบ้านอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว ถ้าคุณชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่อง Upper Racing ครับผม
Okay.
วันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย